สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับมาตามในสูตรสองตัวกันต่อนะครับเนาะอ่ะสูตร A บวกนะก็เริ่มมาเข้าแล้วนะครับสูตรสอง สอง สอง หนึ่งนะก็ใกล้เคียงนะครับเนาะสาม หก สาม เจ็ดนะเจ็ด สี่ออกมาเจ็ด สามนะครับเนาะอ่ะชุดสรุปนี่ก็เน้นๆไปเจ็ดนะแต่เสียดายผมไม่ได้จับมาให้เจ็ด สามเลยนะครับเนาะอ่ะสูตรหวยเนี่ยก็นะสรุปก็หลุดนะฮะเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะก็เดี๋ยวในถัดไปเดี๋ยวมาดูในสูตรสามตัวนะครับนี่สูตรสามตัวตรงๆนะครับสี่ เจ็ด สามนะสี่ เจ็ด สามตรงๆเลยนะเดี๋ยวรอติดตามนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับในสูตรสามตัวบนตรงๆนะก็จะได้ชุดประมาณนี้แหละนะครับเนาะอ่ะใครที่รอก็พิมพ์คำว่ารอมาได้เลยนะครับสำหรับในสูตรสามตัวในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็มาดูนะครับเนาะสำหรับในที่นะครับในสูตรนะอ่ามาดูในสูตรไหนกันก่อนสูตร A บวกกันก่อนแล้วกันนะนี่ก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับสำหรับในผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ในเก้า เก้า สี่นะครับแล้วก็เจ็ด สามนะครับอ่ะก็ ไม่มาสี่งวดนะนะครับมาเข้าเออถ้ามันได้เข้านี่ เข้าต่อเนื่องเด้อนะครับเนาะเนี่ย นี่ได้เข้าแล้วก็เข้ามาสองงวดติดนอกนั้นก็หลุดนะ เข้าก็เข้าสองงวดติดแล้วนั้นก็หลุดยาวๆนะครับเนาะอ่ะสำหรับในสูตรนี้นะครับก็มาในตัวกลับเนาะ มาตัวกลับไม่นี่เออมาตรงๆนี่เออเดี๋ยวผมแต่ผมเอาในตรงนี้ไปเป็นหลักสิบนะ หลังๆนี่มันมักมาในหลักสิบนะ อ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะตามมาต่อนะเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะ ใช้มาหลายงวดแล้วนะในสูตร A บวกนะครับก็ ไม่มากไม่มายนะฮะหกชุดเท่านั้นนะครับเนาะสูตรนี้นะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมาเราก็จะเป็นนะครับในที่ใน หนึ่ง ห้า เก้า สี่แล้วก็เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า เก้า สี่ แล้วก็เจ็ด สามนะครับ ก็เราก็จะหานะครับในที่หลักสิบหลักสิบนี่จะนำนะครับในที่หลักพันหลักพันจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า นะครับหลักร้อยคูณด้วยห้ากับเก้า เนาะในหลักสิบก็จะคูณด้วยสามกับห้า แล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบ สี่ เก้านะครับเป็น สามสิบหก เจ็ด สาม เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ด ห้า เป็นสามสิบห้า สาม สาม เป็นเก้า จะบวกกันนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าบวกกันกับห้าเป็นศูนย์ หนึ่งบวกกันกับเก้าเป็นศูนย์นะเหลือหกในตรงนี้นะฮะ ก็สูตรบอกเพิ่มแต้ม หกเพิ่มไปก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ได้แล้วแค่นี้เลยนะครับสำหรับในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยก็จะนำในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยคูณห้ากับเก้านะครับหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสองนะครับ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก สี่ ห้าเป็นยี่สิบ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับสาม สองเป็นหก จะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะหกบวกหกเป็นสิบสอง ก็สูตรบอกเพิ่ม แล้วก็ลดเนาะ สองเพิ่มไปก็จะเป็นสามนะครับลดแต้มมาก็จะได้หนึ่ง ได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หลักสิบนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก หกกับเจ็ดหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง สามนะครับจับคู่นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในหก หก หนึ่ง หก สองนะครับแล้วก็หก สาม เจ็ด หนึ่งนะครับเจ็ด สองแล้วก็เจ็ด สามนะครับหกชุดเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะนี่แหละล่าสุดนะฮะก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับสอง หนึ่ง สอง สอง สูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะครับก็สำหรับนะฮะในนะครับ ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า สี่นะฮะแล้วก็เจ็ด สาม นะครับก็ไม่มานะอืมนี่ครับเนาะ ไม่มาแต่ในงวดที่แล้วหลักหน่วยชนกันในที่ในสี่ ห้า หกเนาะ สี่ ห้า หก สี่ ห้า หกนะก็ถือว่ามัน สามตัวนะอ่ามันชนกันมันก็ยังมาอยู่นะครับสูตรสอง หนึ่ง สอง สอง ก็ขอให้เข้าแล้วกันเนาะอ่าในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้ ย้ำว่าสูตรหวยเด้อนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับไว้แล้วหนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด สามนะครับ หนึ่ง ห้า เก้า สี่นะฮะแล้วก็เจ็ด สาม นะอ่ะก็มาแค่ในทั้งสองสูตรนะ มีเจ็ดมีสี่อยู่เนาะอันนี้ก็มีเจ็ดในหลักสิบ นะฮะอันนี้ก็มีสามเนาะมีสามมีสี่ แต่ก็จับไม่เข้าทักสูตรเลยนะฮะ มาดูในล่าสุดนะครับสลับในสูตรนี้สอง หนึ่งแล้วก็สอง สอง นะครับเนาะอ่ะก็สูตรเดิมเลยนะใช้มาหลายงวดแล้วนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะฮะมาทั้งหกตัวเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า เก้า สี่ นะครับแล้วก็เจ็ด สาม นะครับเนาะ ก็มาหานะครับในที่ในหลักสิบ หาในหลักสิบนะฮะก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักสิบนะก็จะคูณในที่ในสองหลักหน่วยก็จะคูณสอง นะครับ ห้าเก้านะครับเป็นสี่สิบห้านะครับเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สามสองเป็นหกนะครับจะบวกกันนะครับสี่บวกกันหกเป็นศูนย์นะเหลือห้าในตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นในที่ในหกนะครับในที่หลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หนึ่ง เก้าได้เก้า นะครับก็จะนำเก้าในตรงนี้ฮะไปเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มก็จะเป็นที่ในศูนย์ ลดแต้มมาก็จะได้ในที่ในแปดและก็เจ็ด นะครับเนาะอ่ะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่ง ในที่ในหลักสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในห้ากับหก นะครับหลักหน่วยเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับ ส่วนในสูตรสอง สองนะฮะสูตรสอง สองในล่าสุดเนาะอ่ะเอาผลในงวดที่แล้วมาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด สามนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะก็จะหาในหลักสิบนะนำในหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วย นะครับสามหลักหนึ่ง แปดเป็นแปด ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า นะครับสาม สามเป็นเก้าจับบวกกันนะครับแปดบวกกับห้าเป็นสิบสาม สามบวกกับเก้าเป็นสิบสอง เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสามนะครับสลับในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วย นะครับก็จะนำในหลักแสนคูณด้วยสาม หลักพันคูณเจ็ดนะฮะหลักหน่วยคูณด้วยแปด หนึ่ง สามได้สามนะครับ เก้า เก้า เจ็ดเป็นหกสิบสาม สามคูณแปดนะฮะเป็นยี่สิบสี่ แล้วก็สามบวกกับสามเป็นหก หกบวกกับสี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ลดแต้มไปนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดนะฮะ ก็สำหรับในสูตรสอง สองนะครับสูตรสอง สองนะครับก็จะเป็นในที่ในสองกับสาม สอง สาม ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด อ่ะ ชนกันสี่ตัวเลยนะครับสำหรับในหลักหน่วย ก็แสดงว่างวดนี้มีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ นี่ต้องมีสักสูตรนะที่เข้าเอองวดที่แล้วก็พูดแบบนี้แหละต้องมีสักสูตรแต่ก็ไม่เข้าสักสูตรนะครับอ่ะในงวดนี้แหละทั้งสองสูตรนะครับเราจะเข้าในสูตรไหนเพราะว่ามาชนกันในที่ในหลักหน่วยชนกันในสี่ตัวนะชนกันสี่ตัวแบบนี้มีโอกาสที่จะมาเยอะนะครับในสูตรสอง หนึ่งนะฮะจับคู่ไปเป็นที่ในสองอ่ะห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าแล้วก็ห้า ศูนย์ หก แปด หก อ่ะหก เจ็ดนะฮะ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า แล้วก็หก ศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรสอง สองเนาะในสูตรสอง สองนี่ก็จะเป็นในที่ในสอง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง แปด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด นะแล้วก็สาม เจ็ดนะครับสำหรับในสูตรนี้ อ่ะหลักหน่วยชนกันก็หวังว่าจะมีสักสูตรหนึ่งหรือสองสูตรเนี่ยที่เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็รู้สึกว่าจะมีชนกันในสูตร A บวกอยู่เนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะทั้งนะครับสองสูตรสามสูตรนี้ด้วยกันนะก็ขอให้เข้าทั้งสามสูตรเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นในที่ในสูตรสอง หนึ่งสูตรสอง สองนะครับแล้วก็ในสูตร A บวกในสูตรนี้นะครับสำหรับใน A บวกนะนี่ในงวดที่แล้วเข้า สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ